อาลัยยอดนักแต่งเพลงดังประชา พงศ์สุพัฒน์ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้าประชา พงศ์สุพัฒน์นักแต่งเพลงชื่อดังยอดฝีมือซึ่งได้เสียชีวิตในวัย 70 ปีเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2567 ที่ผ่านมาปิดตำนานสุดยอดนักแต่งเพลงเด็กและสุดยอดนักแต่งเพลงฮิตที่ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในคำร้องของเพลงดังและเพลงดีๆมากมายเช่นเพลงมดตัวน้อยตัวนิดผึ้งน้อยเพลงสบายดีหรือเปล่าแอบเจ็บขับร้องโดยวง XYZ เพลงคอนเสิร์ตคนจนนกแลเขียนไว้ข้างเตียงนันทิดาแก้วบัวสายค่อยๆพูด Why Not Seven เจ้าทุยอยู่ไหนปีเตอร์คอปไดเรนดัลขอใจเธอคืนไทม์ไม่รักได้ไงลีโอพุทธบังออนเอาแต่นอนบังเอิญติดดินยินดีไม่มีปัญหาอัศนีและวสันต์เพลงดับเครื่องชนวงไมโครเพลงม้าเหล็กอำพลลำพูนเพลงความดันทุรังสูงมาชาเพลงเจ็บกระดองใจแหวนทิติมาเพลงอ่อนซ้อมและเพลงอารมณ์ดีสามารถพยัคฆ์อรุณเพลงโอ้โอยสักกนิดทาทายังเพลงกินจุบจิบเบนซ์พรชิตาและเพลงประกอบการ์ตูนชินจังจอมแก่นหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจังเป็นต้นประชา พงศ์สุพัฒน์เกิดเมื่อปี 2496 เคยทำงานเป็นครูสอนวิชาศิลปะดนตรีและภาษาอังกฤษในโรงเรียนสังกัดกทม.ต่อมาได้เริ่มต้นทำงานในวงการโทรทัศน์ด้วยการเป็นฝ่ายศิลปกรรมแต่งเพลงเด็กเขียนบทละครกำกับการร้องแสดงและร่วมแสดงเป็นตัวละครชื่อนายแห้วในรายการสโมสรผึ้งน้อยซึ่งเป็นรายการทีวีสำหรับเด็กที่โด่งดังเป็นอย่างมากในช่วงปี 2520 เป็นต้นมาจนถึงปี 2530 ต้นๆจากบทบาทของผู้แต่งเพลงเด็กเป็นหลักน้าประชาได้ขยายขอบเขตไปสู่การเขียนเพลงป๊อปที่หลากหลายขึ้นเมื่อได้ร่วมแต่งเพลงให้แก่วง XYZ ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ถือกำเนิดจากรายการสโมสรผึ้งน้อยรวมถึงวงนกแลซึ่งน้าประชาได้แต่งเพลงคอนเสิร์ตคนจนที่โด่งดังเป็นอย่างมากต่อมาน้าประชาจึงก้าวเข้าสู่วงการเพลงป๊อปเพลงร็อกอย่างเต็มตัวด้วยการเข้าเป็นทีมเขียนเพลงของค่ายแกรมมี่ยุคแรกเริ่มโดยจะอยู่ในส่วนของทีมเขียนคำร้องซึ่งยุคนั้นมีเต๋อเรวัตพุทธินันท์เป็นหัวเรือใหญ่มีทีมแต่งคำร้องอยู่5คนได้แก่ดี้นิติพงษ์หอนาคเขตอรานเลิศพิพัฒน์อันนบจันสุตะประชา พงศ์สุพัฒน์และนิ่มสีฟ้าเวลาผ่านไปฝีมือที่ฉกาจฉมังของน้าประชาทำให้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงเร็วในส่วนของการเขียนเนื้อที่สร้างผลงานเพลงฮิตโด่งดังมากมายให้แก่อัศนีและวสันต์เช่นเพลงบังออนเอาแต่นอนยินดีไม่มีปัญหากุ้มใจเป็นต้นนอกจากนี้ยังได้เขียนให้แหวนทิติมาสุตสุนทรนรินทร์ ณ บางช้างคริสติน่าอากีล่าเจเจตรินวัฒนศิลป์มาชาวัฒนาพานิชไมโครอัมพลลำพูนสามารถพยัคฆ์อรุณทาทายังเพลงหัวใจลัดฟ้า ของมอสปฏิภาณและ Why Not Seven ดังได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับหลังจากที่เต๋อเรวัตพุทธินันท์เสียชีวิตน้าประชาก็ได้ลาออกจากแกรมมี่และได้เริ่มเขียนเพลงให้ค่ายอื่นๆน้าประชาได้กลับมาแต่งเพลงเด็กอีกครั้งด้วยการรับหน้าที่เขียนเนื้อร้องภาคภาษาไทยที่ยอดเยี่ยมและติดหูให้แก่เพลงประกอบการ์ตูนชินจังจอมแก่นและหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจังแม้จะขึ้นชื่อว่าแต่งเพลงเร็วได้โดดเด่นโด่งดังแต่น้าประชาก็แต่งเนื้อเพลงช้าได้ฮิตหลายเพลงเช่นเพลงเขียนไว้ข้างเตียงนันทิดาแก้วบัวสายสบายดีหรือเปล่าแอบเจ็บวง XYZ น้าประชาทำงานเขียนเพลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงปี 2550 เป็นต้นมาก็ตัดสินใจยุติบทบาทนักแต่งเพลงโดยล่าสุดเมื่อปี 2561 อดีตสมาชิกของสโมสรผึ้งน้อยได้เอ่ยชวนให้น้าประชาแต่งเพลงใหม่เพื่อใช้ประกอบในงานผึ้งน้อยคืนรังที่จะจัดขึ้นในปี 2562 น้าประชาในวัย 65 ปีได้ตอบว่าน้าบอกตรงๆว่าทุกวันนี้หมดไฟในการแต่งเพลงแล้วทุกวันนี้น้าอุทิศตัวและขอมีความสุขกับการเผยแพร่คำสอนของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างเดียวเลยวันก่อนพี่ป้อมอัศนีมาขอให้น้าแต่งเพลงให้น้าก็ต้องขอโทษขอโพยเข้าไปอย่างที่บอกหนูนี่แหละว่าแต่งไม่ได้แล้วจริงๆและน้าประชา พงศ์สุพัฒน์ก็มีความสุขกับการเผยแพร่คำสอนของพระเจ้าเรื่อยมาจนกระทั่งได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าอย่างสงบในวัย 70 ปีเมื่อวานนี้คือวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2567 ปิดตำนานเจ้าพ่อเพลงเด็กและเจ้าพ่อเพลงเร็วขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากเพจฟีดและ Facebook นิติพงษ์หอนาคขอบคุณภาพจาก Facebook ตามหาสโมสรผึ้งน้อยขอบคุณมากครับ